เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นี่ครับยูกิแบ๊บาทนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิว skin ใหม่ของน้อง Thorne นะครับ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยบอกเลยนะครับว่า Thorne เนี่ยมาแรงมากนะครับผม เอาไปฟาร์มป่าใน rank นี่คือโดนแบนกันรัวๆนะครับ มันชื่อว่า Gizmo Gadget นะครับผมสำหรับ skin นี้นะครับ มันเหมือนกับว่าเป็น skin แบบ เขาเรียกว่า skill ออกแนวช่างๆหน่อยนะครับ เป็นแบบไขควงฟันเฟืองอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ เป็นเซตนี้นะครับที่ผมจะเล่นนะครับ ผมออกเป็น Sling Sting ก่อน โอมิอาร์มนะครับผม
Silence is golden.
ท่า warp ไม่มีนะครับสำหรับ skin นี้พลังแฝงไตเกิดนะครับ เพราะว่า คือ Thorne เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ late game โคตรแม่งเก่งเลยนะครับผมแต่ต้นเกมเนี่ยไม่ไหวจริงๆ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาสามวะ เอาเยอะจัดๆเอาเยอะเลยครับ เอ็งเอาเยอะโอ้โห โอ้โหเอาเยอะว่ะ แม่งร้อนเลยครับเพื่อนๆคิดดูครับผมหัวร้อนจนกดเกิดอ่ะเพื่อนๆ แค่แบบรอไม่กี่วิก็กดเลยครับ โอเคผมต้องมาฟังไหมเอาไปไม่แล้วเหรอเฮ้ยฟอเรนติโนบอกเลยเดี๋ยวเจอกันว่ะจริงๆ เดี๋ยวเจอกันเพื่อน เอาไหมเอาไหมสามสีเนี่ยเอาไหม เดี๋ยวผมว่ามัน แม่งมันเอาเยอะมากเลยเว้ยฟอเรนติโนตัวนี้นี่ครับเดี๋ยวมันต้องเจอผมว่ะ มาผมก็จะได้ฟาร์มแล้วนะครับ ซึ่ง Thorne เนี่ยผมแนะนำนะครับว่าพอกลางเกมหรือว่าจะเอา kill เนี่ยให้เราผสมเม็ดม่วงม่วงเหลืองนะครับผมม่วง2เม็ดเหลืองเม็ดหนึ่งนะครับ
Keep it clean while it's time to take out the trash.
คือสีนี้ เนี่ยยิงแรง มากๆนะครับผม แต่ถ้าฟาร์ม creep เนี่ยจะสีอะไรก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ความจริงแล้วเนี่ยถ้าเมื่อกี้ผมไม่โดนเวทอะผมสามารถฟาร์ม2กองในเวลาเดียวกันได้โดยใช้เม็ดฟ้านะครับผม แต่เมื่อกี้คือโดนเวทนะครับก็เลยไม่ได้เล่นเลยนะครับ
And plan for the worst.
เนี่ยเวลาเคลียร์ creep ก็พยายามใช้เม็ดฟ้าเอานะครับผม เพราะว่าเม็ดฟ้ามันจะเป็นแบบตีกระจายนะครับ เนี่ยสังเกตดีๆเม็ดฟ้าเนี่ยเป็นเอฟเฟกต์แบบว่าฟันเฟืองนะเห็นปะตรง creep อ่ะ ก็จะมีเอฟเฟกต์เปลี่ยน ทุกอย่างนะครับผม ถือว่าสวยเอาเรื่องนะครับ ต้องฟาร์มก่อนนะครับ ตัวน้อง Thorne นี่ต้องฟาร์มเยอะๆนะครับผม ฝั่งเราแตกว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ulti ปึ๊บสีทองฟอเรนติโน่มา ม่วงม่วงเหลืองมาแล้ว เดี๋ยวผมสไลด์ยิงเลยเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเพื่อน คือม่วงม่วงเหลืองเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าโคตรแรงนะครับผม หรือว่าจะใช้สามสีก็ได้แล้วแต่เพื่อนครับ หนึ่งศพมาแล้ว เอาเยอะใช่ไหมครับฟอเรนติโน่นี่ผมอย่างหมั่นไส้เลยครับผมต้นเกมนี่เวทผมยับ ซาต้าอ้าวแข็งแบบนี้1 2เดี๋ยวเราต้องยิงให้หมดกระสุนก่อนแล้วก็ใช้ท่าสองนะครับผม เพราะว่าท่าสองเนี่ยเวลาเราใช้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะ reset กระสุนให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะใช้ท่าสองเนี่ยต้องยิงให้หมดก่อนนะครับผมแล้วไม่ก็แบบสไลด์ยิงเปิดอะไรประมาณนี้นะ เนี่ยผมเก็บท่าสองไว้นะครับ เนี่ยกระสุนมาแล้ว เอาเยอะเอาเยอะ เอาเยอะเอาเยอะมากต้นเกม ulti ปึ๊บ ไม่โดนว่ะ โอเคผมได้มา4 kill นะครับเกมนี้มีแววว่า น่าจะเกิดแล้วล่ะนะครับผม ต้นเกมได้ฆ่าตั้งหลายตัวนะครับ เฮ้ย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 ไบไบ ไบ เรียบร้อยซาต้า ผมต้องหนีแล้วว่ะ ไอ้ฟอเรนติโน่มันแม่งอะไรของมันวะเนี่ย เอาเยอะโคตร <laughs> คือแบบเป้าหมายมันชัดเจนมากอะฟอเรนติโน่ตัวเนี้ยคือแบบต้องการจะฆ่าผมอย่างเดียวเลยให้ได้เว้ย มา6 kill เดี๋ยวนะตรงกลางยังไม่จบกันอีก โอ้โหผมไม่น่า ulti เลยว่ะผมน่าจะยิงธรรมดาก่อนนะครับ แตก คือแรงมากนะครับผมสำหรับ ม่วงเหลืองหรือว่าจะเอาแบบจะเอาสีอะไรนำขึ้นก่อนก็ได้นะครับไม่จำเป็นนะ แล้วหรือว่าบางคนเนี่ยจะเล่นแบบว่า3สีเลยก็ได้นะครับผมแต่ไม่ค่อยแนะนำให้เอาแบบฟ้า2ม่วง1อะไรอย่างงี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มีใครโผล่กลางไหม
Sometimes silence is golden.
ขอเคลียร์คลิปก่อนนะครับ เฮ้ยโอ้โหอยู่กัน4ตัว โอ้ อะไรเลยครับเนี่ยโอ้โห โอเคผมกดเกิดมาหมดแล้วนะครับผมเพราะว่าตอนแรกผมหัวร้อนกดไปทีนึง <laughs> กดตั้งแต่ตอนเลเวล1อะเมื่อกี้ดู เฮ้ยผมไม่ได้ว่ะผมต้องฆ่าพวกมันก่อนครับ มาม่วงม่วงเหลืองมาแล้วครับ ท่า2เดี๋ยวท่า2ไม่มาทีว่ะ อ้าว reset พอดีครับผม คือน้องทอนเนี่ยเวลาเราได้ assist หรือว่าได้ kill เนี่ยท่า2จะแบบว่าลด cooldown ลงอย่างมากนะครับผมทำให้แบบว่าเราสไลด์ได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าเวลาเราใช้สไลด์ท่า2เนี่ยเราจะยิงไกลขึ้นด้วยนะครับผม นัดแรกที่เรายิงไปนะ โอเคได้สลิงสติงมาแล้วนะครับผม นี่เก็บท่า2ไว้ เอาไว้แบบว่าบรรจุกระสุนแบบรวดเร็วนะครับ โอเคตอนนี้นี่ผมว่า ผมยิงใครก็น่าจะตายนะภายในแบบ 4-5 นัดอะ <laughs> เพราะว่าเริ่มแรงมากๆนะครับผม แต่รู้สึกว่า skin นี้จะมีเอฟเฟกต์เสียง bug อยู่นะครับ เสียงมันจะหายไปช่วงหนึ่งอะถ้าสังเกตดีๆนะครับผม โอเคตอนนี้ เดี๋ยวผมไป เล่นเลนกลางดีกว่ามา บรรจุกระสุนม่วงม่วงเหลือง รอคนเข้ามาแล้วเราก็ออกไปยิง ซาต้าอ้าวซาต้าปีกหัก เรียบร้อย <laughs> 3 นัดซาต้าแตก แตก ท่า2ยิงป้อมก่อนก็ได้วะ แล้วผมก็ ulti อ้าวเรียบร้อยครับผม1ศพ ดีนะเมื่อกี้ใบออกทันนะครับไม่งั้นโดน ulti ผมน่าจะตายเหมือนกันนะ โอเค12 kill เดี๋ยวต่อไปจะขึ้นเป็นมุรามาสะนะครับผม
Keep it clean or it's time to take out the trash.
คือทอนเนี่ยถ้าเกิดแล้วคือโคตรโกงนะครับผมมันเป็นฮีโร่ที่แบบว่า ตอน late game เนี่ยหยุดไม่อยู่จริงๆนะครับ คือกลางเกมอาจจะแบบหยุดได้บ้างนะแต่ถ้าสมมติว่ามันเกิดเนี่ยคือหยุดยากมากนะครับผมมาดิเฮ้ยฟลอเรนติโนมันวิ่งไปไหนวะ เอาซูเปอร์แมน นายก่อนเลยเพื่อน เฮ้ยไบค์ ไม่ได้ว่ะ ulti ไอ้ฟอร์เรนมาอีกแล้ว โอ้โหไบค์เอาเราอีกโอ้ ทำไมมันต้องเป็นผมวะ <laughs> อยู่กัน 4-5 คนไม่มีใครตีใครคนอื่นเลย มาผมได้มูลามาแล้วนะครับผม
All right.
ผมต้องการฆ่าฟลอเรนติโน่เพื่อนๆ ผมรู้สึกว่าผมหมั่นไส้มันมากอะ <laughs> ตั้งแต่ตอนเลเวล1แล้วที่มันมาเวทป่าผม2รอบเนี่ย โอเคตี Dark Slayer นะครับตอนนี้ตีนั้นละประมาณ 1,800 นะครับผมติดขี้นะครับ
Power. So familiar.
นี่คือยังแบบว่ายังไม่ได้ใส่3เม็ดนะครับผมถ้าใส่3เม็ดเนี่ยก็น่าจะแรงกว่านี้นะครับ เฮ้ยม่วงม่วงเหลืองมาแล้วบรรจุกระสุนสไลด์ยิง ซาต้า4นัดครับผมหายวับไปกับตา เฮ้ยเพื่อนเรายังไม่หยุดอีกเหรอเก็บท่า2ไว้นะครับจะได้สไลด์ยิงนะ ไม่เอาเพื่อนเราตายหมดแล้ว <laughs> อ้าวฟอร์อ้าวปลาดอกว่าวฟอร์เรนติตู เรียบร้อยมาเก็บท่า2ไว้สไลด์เอากระสุนนะ ไม่ต้องใช้แล้วนะครับก็ ถ้าสมมุติว่าเราอยาก reset เป็นกระสุนเดียวก็ไม่ต้องกดท่า 2ต่อนะครับ
Behind every big change, the Shadow Hand is usually there.
ผม หรือว่าจะเก็บท่า2ไว้ก็ได้นะครับเนี่ยเก็บไว้เองก็ใช้ได้ต่อนะครับ3เม็ด ใบหน้าตายแล้วนะครับ โอเคท่า2 reset เรียบร้อยครับผม มา ยิงอากาศ cancel กระสุนได้นะครับ ซาต้าเรียบร้อย3นัด
Silence is golden.
ซาต้า3นัดเพื่อนๆ18 kill เอาแล้วไง quad kill ไป1ที ผมว่าผมต้องดันกลางได้ป่ะเอาจริงดันกลางได้นะครับผม แต่แบบคลิปเราไม่มีนะเมื่อกี้ เฮ้ยฟลอเรนติโน เยอะเอาเยอะนะครับต้นเกมเนี่ย <laughs> โดนผมสไลด์ยิง4นัดหาย โอเคตอนนี้เรามีกระสุน ม่วงเหลืองม่วงนะครับผมบอกเลยว่าไอ้ม่วง2เหลือง1นี่คือโคตรแรงนะครับ แต่มันก็แล้วแต่คนนะครับผมว่าชอบแบบไหนนะครับเนี่ย เรียบร้อยแล้วก็ยิง cancel กระสุนอากาศได้นะครับยิงอากาศใส่ cancel ไปนะครับเราจะได้ใช้ท่า2ต่อได้นะครับ ซาต้า flicker ว่ะ ตาย <laughs> โดนป้อมยิง โอเค ผมเก็บท่า2ไว้สไลด์ยิงคนนะครับ มาฟลอเรนติโนเข้ามาแล้ว เข้ามาไม่ถึงวิก็ตายแตกยังไม่ได้กด ulti เลยไบ น่าจะจบเกมแล้วนะครับผมขอยิงฮายาตูหน่อยได้ปะ เรียบร้อยอีกตัวหนึ่งซูเปอร์แมน ยิงมัน โอ้โหเรียบร้อยครับจบเกมก่อนก็ถือว่าเป็น skin ที่สวยดีนะครับผม แต่เอาจริงๆเนี่ยเอฟเฟกต์ที่แบบว่าเห็นชัดจริงๆก็คงเป็น ulti นั่นแหละนะครับเพราะว่า น้องทอนเนี่ยถ้าหนึ่งที่แบบบรรจุกระสุนเนี่ยมันก็
Three wishes, one shot.
ไม่ได้
Not bad if I say so myself.
เห็นอะไร มากมาย ของเอฟเฟกต์นะครับส่วนท่า 2ก็เอฟเฟกต์นิดนึงนะครับผม แต่ ulti นี่คือเป็นสีทองสวยดีนะครับก็ถือว่าไปจัดกันมาได้นะครับสำหรับ skin ใหม่ของน้องทอนนะครับผม Gizmo Gadget นะครับ นี่ผม22 kill ก็ item ก็จะประมาณนี้นะครับผม damage 41% ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิว skin ใหม่นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ